สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของการเขียน HTML ให้ถูกต้องนะครับบอกเลยว่าวิดีโอนี้สำคัญมากนะครับเป็นพื้นฐานที่นักพัฒนาเว็บไซต์ทุกคนเนี่ยควรรู้นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่า HTML นะครับเป็นภาษาที่เขียนยังไงก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ใจอะไรมากนะครับแต่จริงๆเนี่ยเราจะต้องใส่ใจมันเช่นเดียวกันกับการเขียนภาษาอื่นเลยนะครับเพราะว่าเขาจะมีมาตรฐานการเขียน HTML อยู่นะครับก็ในวิดีโอนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาดูว่าหลักการที่เราเนี่ยจะเขียน HTML ให้ถูกต้องนะครับเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมพร้อมๆกันในวิดีโอนี้กันเลยครับผม โอเคครับมาเริ่มจากเรื่องแรกเลยนะครับนั่นก็คือโครงสร้างของ HTML document ของเรานะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยในการเขียน HTML นะครับเพราะว่าเราจะต้องวางโครงสร้างของ document หรือว่าหน้า HTML ของเราเนี่ยให้ถูกต้องนะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยนะครับก็คือใน editor นะครับหรือว่าใน IDE มันสามารถใช้เป็น command ที่ทำให้เราสามารถสร้างโครงสร้างของ HTML เนี่ยแบบสำเร็จรูปมาให้เราเลยนะครับก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใช้ใน VS Code นะครับทุกคนสามารถพิมพ์เครื่องหมายตกใจนะครับทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของ Emmet นะครับตัวนี้นะฮะก็ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วทุกคนเนี่ยสามารถกดนะครับแท็บได้เลยปึ๊บเห็นไหมนะครับเขาก็จะทำการวางโครงสร้างนะครับของ HTML เนี่ยมาให้เราเลยนะครับซึ่งนี่ก็คือจะเป็นโครงสร้างมาตรฐานของ HTML5 หรือว่า HTML5 นะครับทุกคนก็จะเห็นว่าจะเริ่มจากการประกาศ doctype เป็น HTML นะครับแล้วก็จะมี tag HTML ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็กำหนดภาษานะครับอันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ head นะครับแล้วก็จะมี body นะครับจากนั้นก็จะมี meta tag อยู่3ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ title นะครับอันนี้จะเป็นโครงสร้างมาตรฐานนะครับที่เราจะใช้กันในการวางโครงของ HTML นะครับผมโอเคนะครับนอกจากที่เราเนี่ยจะใช้เป็นเครื่องหมายตกใจนะครับก็ทุกคนสามารถพิมพ์ HTML :5 นะครับแบบนี้ก็ได้นะแล้วก็กดแท็บนะครับโอเคก็เลือกใช้ได้นะครับตามที่ทุกคนต้องการเลยนะครับโอเคนี่ก็คือจะเป็นเรื่องแรกนะครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับโครงสร้าง HTML นะครับซึ่งตรงนี้ก็แนะนำเลยว่าทุกคนจะต้องวางโครงสร้างแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้อยากจะบอกมือใหม่ทุกคนนะครับว่าเวลาที่เราจะเขียน HTML เรื่องโครงสร้างเนี่ยก็สำคัญเช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าเราจะวางโครงสร้างนะครับแบบที่เราต้องการเนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้นะฮะสมมุติว่าเราจะสร้างหน้า HTML เนี่ยเราอาจจะมี แค่นี้นะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตรงนี้จะผิดหลักนะครับก็อย่าลืมว่าการวางโครงเนี่ยจะต้องครบถ้วนแบบนี้นั่นเองนะครับผมโอเคครับทีนี้มาดูส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็คือในเรื่องของการสร้างแท็กต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยเราควรสร้างให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการใช้งานพวกคลาสพวกอะไรพวกเนี้ยก็ควรใช้ให้ถูกต้องนะครับ ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ผมจะมีโค้ดด้านบนเนี่ยก็คือตรงเนี้ยใช้ได้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยคือใช้ไม่ได้นะครับก็มาดูนะครับ อย่างเช่นทุกคนเนี่ยต้องการสร้าง Tag p มานะครับ แล้วก็กำหนดคลาสเนี่ยเราก็สามารถสร้างแบบนี้นะครับ เห็นไหมก็จะมีการเว้นบรรทัดแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีคอนเทนต์ข้างในแบบนี้นะฮะ เห็นไหมตัวแท็กเนี่ยก็จะมีทั้งแท็กเปิดและแท็กปิดนะครับ นี่นะฮะ โอเค แล้วก็มาดูด้านล่างครับ ตรงเนี้ยใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือทุกคนจะเห็นว่าตัวแท็ก p เนี่ยมีการกำหนด ID นะครับ ผมจะบอกว่า ID เนี่ยควรมีแค่ตัวเดียวนะ ไม่ควรมีซ้ำแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะสร้าง ID มาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวที่ต้องเฉพาะเจาะจงตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ยกเว้น class นะครับ class เนี่ยเราสามารถใช้ซ้ำได้นะครับ โอเค แล้วก็นี่ฮะมาดูเนี่ย ตรงนี้จะมีการใช้งานตัวแท็กเนี่ยสลับกันด้วย แล้วก็ตัวที่2เนี่ยจะไม่มีแท็ก p ที่เป็นแท็กปิดนะครับ ก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับ เวลาเขียนก็ต้องเขียนให้ถูกต้องตามนี้นั่นเองนะครับผม ทีนี้มาดูเรื่องต่อไปนะครับทุกคนก็คือเรื่องของ indent code นะครับ หรือว่าการเว้นวรรคนะครับ โค้ดให้มันมีระเบียบที่สวยงามนะครับมายกตัวอย่างโค้ดตรงนี้กันนะครับ ก็ทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยนะครับในส่วนของแท็กต่างๆของผมเนี่ยมันจะมีการ indent หรือว่าเว้นวรรคนะครับ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่เห็นไหมนะครับเนี่ยนะครับซึ่งตรงนี้ก็สำคัญมากเพราะว่ามันจะช่วยให้อ่านโค้ดได้ง่ายขึ้นนะครับผมตรงนี้ก็ต้องใส่ใจกันนิดนึงนะครับ ใครที่เขียน HTML นะครับ ไม่ใช่ว่าจะวางโค้ดยังไงก็แบบวางตามใจฉันอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าไปเจออย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้เราอ่านโค้ดยากแล้วก็ปวดหัวนะครับ ดังนั้นนะครับวิธีที่ง่ายที่สุดเลยในการที่เราเนี่ยจะจัด indent code นะครับ ก็คือจัดย่อหน้าเว้นวรรคอะไรให้โค้ดให้มันสวยงามเนี่ยนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกมาที่ format document นะครับตรงเนี้ยผมจะเลือกนะครับให้มัน format เป็นในส่วนของ HTML language features นะครับก็อันนี้น่าจะเป็นของ VS Code นะครับ ซึ่งทุกคนสามารถไปติดตั้งเป็น Prettier ได้นะครับ เป็น extension ตัวเสริมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกมาที่ตัวนี้ HTML language features นะครับ ปึ๊บ พอทุกคนกดเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นว่าตัว document ของเราเนี่ยนะครับ ก็คือ HTML ของเราเนี่ย มันจะถูกจัดอยู่ในระเบียบนะครับ รูปแบบที่สวยงามให้เป็นแบบ นี่นะฮะ เรียงตามกันมาแบบนี้เลย เห็นไหมฮะ ซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอ่านโค้ดได้ง่ายขึ้นนะครับผม โอเคนะครับ ก็เรื่องนี้สำคัญเช่นกันเรื่องของการจัด indent ตำแหน่งย่อหน้าอะไรให้โค้ดนะครับผม ก็อยากให้ใส่ใจกันด้วยนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับทุกคนมาดูส่วนต่อไปครับ ก็คือการใช้ semantic elements นะฮะ ตรงนี้พูดง่ายๆเลยก็คือจะเป็น element ที่จะมีความหมายในตัวมันเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับ เวลาที่ทุกคนเนี่ยจะสร้างheading ก็คือเป็น h1 นะครับ หรือว่าจะสร้างเป็นparagraph อะไรเงี้ยนะครับ ก็ด้านบนเนี่ยคือวิธีการใช้ที่ถูกต้องนะครับ แต่ด้านล่างเนี่ยจะไม่โอเคนะครับใช้ไม่ได้ตรงนี้นะครับ ก็คือตรงเนี้ยเขามี heading ใช่ไหมสร้างขึ้นมาให้เรา แต่ว่าเราไปใช้เป็น span แล้วก็ไปใช้ strong ไปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยนะครับอยู่ดีก็เขียนข้อความขึ้นมาแบบนี้เลยอะไรเงี้ยก็ไม่โอเคนะครับ ตรงนี้ก็แนะนำให้ใช้เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคนตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตรงเนี้ยใน HTML5 นะครับเขาจะมี semantic element ให้เราสามารถใช้ได้อย่างเช่น section article อะไรพวกนี้นะครับ ก็จริงๆ ตรงเนี้ยทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ div แบบว่าหลายตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็มากำหนด class อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนสามารถเลือกใช้เป็น semantic element ได้เนี่ยก็จะดีมากเลยนะครับตรงนี้ แต่ว่าการใช้งาน div เนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะ ยกเว้นว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นส่วนที่มันจะต้องมีการใช้เป็น element ที่จะต้องมีความหมายสื่อความหมายอะไรเงี้ยนะครับก็ยกตัวอย่างอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเช่นเราต้องการสร้าง section ต่างๆเนี่ยเราก็สามารถใช้เป็น tag section ได้นะครับ หรือว่าในส่วนของตัว content ของเราที่มันจะต้องมีเนื้อหาเนี่ยเราก็สามารถใช้งานเป็น tag article แบบนี้ได้นะครับ โอเค ส่วน heading อะไรก็ใช้ h1 แบบนี้ได้นะครับผม ก็นี่นะครับจะเป็นการใช้งาน semantic element หรือว่า tag ที่มันมีความหมายในตัวมันเองนะครับ ตรงนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของ SEO ด้วยนะครับผม ส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็คือเรื่องของการใช้ h1 tag นะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ เป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนเลยว่า เราควรใช้ h1 tag เพียงแค่ 1 ตัวต่อ 1 page นะครับ เพราะว่า h1 tag เนี่ยมันจะเป็นตัวที่จะช่วยในเรื่องของ SEO ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเราไม่ควรใช้มันหลายตัว ก็ตรงนี้มาดูตัวอย่างกันนะครับ ด้านบนเนี่ยก็คือดีนะ จะเห็นได้ว่าผมใช้เป็นตัวเดียวนะครับ แต่ว่าด้านล่างเนี่ยจะไม่โอเคเห็นไหมว่าเราจะมี h1 2 ตัวนะครับ ก็ใครจะใช้เนี่ยก็ใช้เพียงแค่ตัวเดียวก็พอนะครับ ก็คือ h1 เนี่ยจะเป็นข้อความที่มีความสำคัญมากที่สุดในหน้าเว็บของเรานั่นเองนะครับ ก็ยังไงอยากจะฝากเรื่องนี้ไว้ให้ทุกคนเช่นกันนะครับ ส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็คือเรื่องของการคอมเมนต์ในหน้า HTML นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำทุกคนนะครับ ก็คือในการคอมเมนต์เนี่ยเราไม่ควรที่จะมีคอมเมนต์เยอะมากเกินไปนะครับ ก็ตรงนี้มายกตัวอย่างนะครับ ด้านบนเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเรามี section นะครับตัวหนึ่งนะครับเป็น section หลักเราก็คอมเมนต์เพียงแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วก็มาดูด้านล่างครับเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรามีการคอมเมนต์ทุกส่วนเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่โอเคไม่ดีนะครับ ก็คอมเมนต์เพียงแค่ส่วนหลักๆก็พอนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยไม่งงกับโค้ดด้วยนะครับ แล้วก็จะทำให้โค้ดเนี่ยดู clean มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ไม่ควรมีคอมเมนต์มากเกินไปนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็คือการใช้ external style sheet แทนที่จะเป็นการใช้ inline styling นะครับผมตรงนี้มาดูตัวอย่างกันนะครับ ก็เวลาที่ทุกคนเนี่ยจะใช้CSS นะครับ เขียน CSS เนี่ย ซึ่งมันจะมีการเขียน CSS แบบ 3 วิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกก็คือเราจะเป็นการใช้แบบการลิงก์เข้ามาหรือว่าใช้เป็น external style sheet ใช่ไหมครับ ก็จะใช้แบบนี้นะครับ link นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ CSS ของเราใช่ไหมครับ แล้วก็วิธีที่ 2 ก็คือจะเป็นการใช้แบบนี้นะครับ ก็คือเป็น inline CSS นะฮะ ก็จะเป็นการใช้ tag style แล้วก็เขียน CSS ข้างในนี้นะครับ แล้วก็แบบที่ 3 ก็คือจะเป็นการเขียนแบบ inline styling นะครับ อย่างเช่นผมมี tag p ผมก็สามารถกำหนดนะครับ CSS โดยการใช้ style attribute นะครับ อย่างเช่นผมจะกำหนดสีฟอนต์เป็นสีแดง อะไรแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ ก็ตรงเนี้ยผมไม่แนะนำให้ใช้เป็นตัวนี้นะ ก็คือ inline styling เนี่ย ตรงนี้ไม่แนะนำนะครับ ที่แนะนำก็คือให้ทุกคนเนี่ยใช้เป็นแบบ external style sheet แบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะเอามาใช้งานเนี่ย ก็คือเราจะกำหนด class ให้มันใช่ไหมครับ อย่างเช่นเป็น class greeting นะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ไปเขียน CSS ข้างในไฟล์ style.css ตัวนี้นะครับผม โอเคนะครับ ก็นี่จะเป็นสิ่งที่อยากจะมาแนะนำในการเขียน CSS ให้กับ HTML นั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปนะครับทุกคนก็คือเรื่องของการกำหนดข้อความให้กับ tag img นะครับที่ attribute alt ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็น alternative text description ของ image นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่จริงๆเนี่ยเราควรที่จะต้องกำหนดข้อความนะครับให้กับรูปภาพของเราด้วยนะครับว่ามันคืออะไร อย่างเช่นตรงเนี้ยสมมุติว่าผมมีรูปภาพของ developer นะครับ ผมก็อาจจะเขียนประมาณนี้ก็ได้ ก็คือ developers debug their own code นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็อย่าลืมครับว่ารูปภาพของเราในหน้าเว็บเนี่ยควรที่จะกำหนด alt text ให้กับรูปภาพด้วยนั่นเองนะครับผม ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นในเรื่องของ web accessibility นะครับที่เราเนี่ยที่เป็น developer เนี่ยควรทำนะครับ โอเค จากนั้นสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือจะเป็นเรื่องของการตั้งชื่อ ID แล้วก็ชื่อ class นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นเกี่ยวกับประสบการณ์การเขียนโค้ดล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าใครเขียนมาเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็จะรู้แล้วว่ามันควรตั้งชื่อยังไงนะครับ อย่างเช่นชื่อ class ชื่อ ID อะไรแบบนี้นะครับ ก็มาดูตัวอย่างกันนะครับ ชื่อ class ที่ดีนะครับ หรือว่าชื่อ ID ที่ดีเนี่ย มันควรจะเป็นชื่อที่สื่อความหมาย อย่างเช่นตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี class นะครับที่เป็น class สำหรับ error นะครับ เราก็ควรตั้งชื่อให้มันสื่อความหมาย อย่างเช่นตรงนี้ก็คือจะเป็น class error นะครับ ตรงเนี้ยเราไม่ควรตั้งเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็น red นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนลองคิดดูดีๆนะ red แปลว่าสีแดง แล้วสีแดงเนี่ยมันแล้วยังไงใช่ไหมฮะ แล้วมันคืออะไรงงๆใช่ป่ะครับ หลายคนอาจจะพอเดาได้ว่า red อ่ะมันก็คือการผิดพลาดคืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่สื่อความหมายแล้วก็ไม่โอเคอยู่ดีนะครับ ดังนั้นก็ควรตั้งชื่อให้มันสื่อความหมายแบบนี้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็เรื่องชื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ เพราะว่ามันจะทำให้ developer ท่านอื่นเนี่ยสามารถเข้าใจว่าเรากำลังจะสื่ออะไรด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับสำหรับเรื่องของการเขียน HTML ให้ถูกต้องตามหลักมาตรฐานสากลนั่นเองนะครับก็ยังไงอยากให้ทุกคนเนี่ยใส่ใจเรื่องนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราอยากจะเขียนโค้ดแบบไหนก็เขียนได้นะครับตรงนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับใส่ใจเรื่องของมาตรฐานการเขียนโค้ดแล้วก็การเขียนโค้ดให้ถูกหลักการเยอะๆนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้โค้ดของเราเนี่ยอ่านได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่อง patiphan phengpao นะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ